สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวนอุ่นดินค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเจอกันในช่วงของ ไม้ใบนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นออมเพชรนะคะ เป็นไม้ตระกูล syngonium นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาปักชำต้นออมเพชรนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนกันค่ะ ให้เขาเยอะๆเลย เพราะว่าเขาใบสวยมากค่ะ แล้วชื่อเขาก็ดีนะคะ ฝนชอบ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขากันก่อนดีกว่าเนาะ ต้นออมเพชรนะคะ เป็น ไม้ตระกูลไม้เลื้อยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีไหลแบบนี้ลำต้นแล้วก็ กิ่งก้านของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นใบแบบนี้นะคะ ปลายใบของเขาเนี่ยจะแหลมแล้วก็โคนใบตรงนี้นะคะ จะเว้าค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ มองดูคล้ายๆกับกำมะหยี่เลยนะคะ จะมีเส้นสีขาวนะคะ พาดอยู่กลางใบแบบนี้ ออมเพชรนะคะ บางสายพันธุ์นะคะ บางชนิดนะคะ เขาก็จะแบบ มีใบขาวนะคะ คือเขียวน้อย แต่ว่ามีสีขาวเยอะอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ราคาตัวนั้นก็จะสูงกว่าค่ะ ต้นออมเพชรนะคะ เป็นไม้ที่โตเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ชอบดินทุกชนิดค่ะ เขาชอบความชื้นนั่นเอง เราสามารถปลูกลงดินก็ได้ หรือว่าจะปลูกใส่น้ำก็ได้นะคะ ต้นนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้เขาโตเร็วแล้วก็สวยนะคะ เราควรจะปลูกเขานะคะ ให้โดนแดดรำไรหรือว่าแดดครึ่งวันในตอนเช้านะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการปักชำเลยค่ะ ไหลเข้าตรงนี้นะ ก็จะมีข้อนะคะ ข้อหนึ่งก็จะมีใบขึ้นมา1ใบอย่างนี้นะคะ แล้วทุกข้อก็จะมีรากค่ะ กลุ่มรากเล็กๆนะ เวลาที่ฝนนะคะ จะตัดพวก ข้อของไม้ใบนะคะ ที่เป็นลำต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่ไม่ใหญ่มากแบบนี้นะ ฝนจะใช้เป็นมีดโกนนะคะ แบบนี้ค่ะ เพราะว่ามีดโกนเนี่ยมีความคมนะ แล้วก็เวลาปาดลงไปแผลเขานะคะ ก็จะไม่ช้ำค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลย ตรงนี้เรายกยอดก็ได้นะคะ นี่ฝนจะเอาตรงนี้เลย1อัน เพราะว่าฝนอยากให้เขาแตกมาเป็นช่อ ได้มาแล้วนะคะ1ช่อค่ะ เราก็มาดูว่าเราจะตัดแบบไหนอีก อย่าง2ข้อนี้นะคะ เขาอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย เราก็ตัดแบบนี้ไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอันนี้นะคะ เราก็เอาลงกระถางแบบ2ใบไปเลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ส่วนเส้นตรงนี้ เขา ยาวนะคะ ข้อยาว เราก็ตัดแบ่งครึ่งตรงช่วงระหว่างข้อกับข้อค่ะ อย่างนี้ค่ะ โอ้โอเพิ่งเห็น ข้อควรระวังนะคะ อีกอันนึงนะคะ ที่เวลาเราจะตัดนะคะ ข้อควรระวังนะคะ อันนี้ฝนพลาดแล้วนะคะ นิดนึงฝนลืมดูค่ะ ก็คือ แต่นี้ก็เพิ่งแทงหลอดใหม่นะ ก็คือเวลาที่เราจะตัดยอดเขานะคะ เราต้องดูว่าเขากำลังแทงหลอดออกมาหรือเปล่านะคะ ถ้าเขากำลังแทงหลอดออกมาแบบนี้นะคะ เรายังไม่ควรตัดนะคะ เพราะว่า หลอดที่ออกมาเนี่ย เพราะว่าตอนที่ช่วงที่เขา สลดลงนะคะ ตอนช่วงที่เราไปชำไปปลูกนะคะ จะทำให้ต้นเขาสลดลงใบที่เป็นหลอดอยู่อย่างนี้นะคะ อาจจะเน่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ ฝนก็เพิ่งเห็น ลืมสังเกตค่ะ เนี่ยนะคะ ใบที่เป็นหลอดอยู่ข้างในตรงนี้นะคะ เขาอาจจะ เน่าได้นะคะ ต้องรอเขาเกิดใหม่อย่างนี้นะคะ เสียไปเลยนะคะ ใบอย่างนี้ถ้า ในบางกรณีนะคะ สำหรับ syngonium ต้นนี้นะคะ ออมเพชรเนี่ย เราสามารถชำแบบระบบเปิดเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะชำแบบระบบปิดก็ได้นะคะ คือเอาไปเข้าถุงอบก็ได้ค่ะ ถ้าแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แต่ฝนจะไม่ได้อบนะคะ ฝนก็จะปลูกทั้งอย่างนี้เลย หลังจากที่เราตัดต้นตอเข้ามานะคะ แล้วก็ ทาปูนแดงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาปลูกกันนะคะ กระถางที่ฝนใช้ปลูกนะคะ จะเป็นกระถางขนาด 4 นิ้วนะคะ แล้วก็วัสดุในการปลูกของฝนนะคะ จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ผสมกับ มะพร้าวสับค่ะ เป็นมะพร้าวสับเล็กนะคะ อันนี้ก็จะแช่น้ำเอาไว้2คืนแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนน้ำค่ะ เพื่อให้สารเทนนินเขาออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ขุยมะพร้าวนะคะ ลงไปสักครึ่งกระถางก่อนนะคะ ใส่ลงไปครึ่งกระถางก่อนแบบนี้ แล้วก็ นำต้นออมเพชรนะคะ ปักลงไปเลยค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ใส่ บีบน้ำออกนะคะ ให้เขาแบบแค่ชื้นๆก็พอนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นที่เป็นช่อกันนะคะ ต้นนี้ค่ะ อู้สวยนะเนี่ย สวยมากเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เราก็ปักลงไปเลยค่ะ แค่นี้เลย ไม่ยากนะคะ วิธีการปลูก syngonium นะคะ เป็นพืชที่ โตง่ายเลี้ยงในน้ำก็ได้นะคะ เลี้ยงในดินก็ได้ หรือเลี้ยงกับขุยมะพร้าวแบบนี้ก็ยังได้เลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่เรื่องมากอะค่ะ เลี้ยงง่าย หลังจากนี้นะคะ เขาก็อาจจะมีอาการสลบบ้างนะ มีอาการสลดบ้างนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ แต่ว่าถ้าอย่างต้นนี้นะคะ อย่างต้นนี้ฝนอาจจะเอาเข้าถุงอบนะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะ เพราะว่าเขามีใบค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่อบเนี่ย ก็กลัวว่าจะ สลบลงไปหมดเลย เดี๋ยวดูอีกทีค่ะ สำหรับต้นออมเพชรนะคะ นี่เราก็ทำการแยกเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ จาก1ต้นนะคะ ที่เราซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะ พอเราเลี้ยงไปเนี่ย เขาก็สามารถผลิตลูกผลิตหลานให้เราได้มาอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราไม่รีบนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องนำไปอบก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเรารีบนะคะ เราก็ควรที่จะนำเขาไปอบนะคะ ใส่ถุงพลาสติกอบก็ได้ค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ฟื้นตัวได้เร็วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ